ครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยบรรยากาศแชมป์โลกครับพระจันทร์ฉายมาแล้วลูกพี่กำลังจะมอบทองให้พระจันทร์ฉายครับเนี่ย
เรื่องเรื่องเสร็จ
นี่ครับ
จะให้แล้วหลายวันแล้วพอดีร้านทองเขา
ครับผม
ให้ไปเอา
โอ้ ครับผม นี่คือสุดยอดครับลูกพี่ มอบทองให้พระจันทร์ฉายครับ
เอาแล้วถามมันนหน่อยว่าต้องการ ชิงแชมป์เมื่อไหร่
ครับนนท์จะชิงแชมป์กับใครนะที่เป็นแชมป์
โจเซฟ
โจเซฟเห็นเขาขำแล้วยกกึกกึกอยู่ อืมเอาไหมนนท์อยากเอาแชมป์เนาะ ไฟหน้าเนาะไฟหน้าอืม ลูกพี่นี่ครับ
ก็ไฟที่แล้วมันมีการผิดพลาดเรื่องการทำน้ำหนัก
ครับผม
ในวันในวันที่
สวัสดีเกือบสามร้อยคนนะครับ
จะชก เรามาทำอีกวันหนึ่งแต่ไฟเนี่ย ผมอยากให้โจเซฟเนี่ย พร้อมเร็วๆ
อืม
เพราะผมต้องการเข็มขัดที่ที่นนท์เคยได้เข็มขัดจริง แล้วมาพิสูจน์กันว่าใครคือยอดมวยในรุ่นนี้นะโจเซฟหายไวนะจากลูกพี่เสี่ยแขก
ครับ อืม
ที่เคยมาซ้อมที่ วี เค
ครับ
นะมาเร็วๆ
มาเร็วรีบหาย
เดี๋ยวเจอนนท์หน่อย
รีบหายนะครับโจเซฟมาเจอพระจันทร์ฉายหน่อย ครับผม นี่ครับพระจันทร์ฉายลูกพี่ให้ทองครับผมโอ้อาเฮกันแน่เร็วหนึ่งสองสามเฮ สวัสดีเกือบห้าร้อยคนนะครับนี่ลูกพี่
เดี๋ยว ถ้าได้ได้รางวัลแชมป์โลกคืนนะผมจะมอบทองให้ห้าบาท
โอ
แล้วพระอีกหนึ่งองค์
้ โอ้ย
นะ นี่คือรางวัลที่ผม ผมตั้งตั้งให้ตั้งใจให้พระจันทร์ฉายแล้วก็
ครับ
ผมคิดว่าเขาทำสำเร็จ นะ
ถ้าพระจันทร์ฉายได้แชมป์แชมป์ขัดคืนนะครับแชมป์โลกคืนลูกพี่จะมอบทองให้ห้าบาท พระอีกครับผมสุดยอด
พระเล่มทองอีกหนึ่งองค์
ครับ ขอได้แชมป์โลกคืนนะครับผม เอฟ ซี เสี่ยแขกเยอะมากเลยครับผมคนดูเป็นพันเลยครับนี่
เซฟเร็วนะโจเซฟ
โอ
โจ้เซฟหายไวนะ
<laughs> หายเร็วนะเจลเซฟ
อ่ารายการมันจะได้คึกคักหน่อยนะให้ดูว่าใครไม่เช็คจริง
เอ อ เอาพีเคมาแล้วพีเคพีเคพีเค เอ้ครับผมขอบคุณครับลูกพี่โอ้ พระจันทร์ฉายครับนี่ครับพระจันทร์ฉายสวัสดีหนึ่งพันกว่าคนนะครับนี่คนเข้ามาดูเยอะมากเลยครับตอนนี้ พี่หวังขี้ฟันพี่เป็นก้อน <laughs> โยกอีกแล้วโยกอีกแล้ว ไหนต้องดูสัมภาษณ์นะครับอยากเจอแม่นนท์ตอนนี้ครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผม ดีขึ้นแล้วดีขึ้นแล้วนะครับ ครับนี่ก็ทองเส้นมาเริ่มเลยครับผมสวยมากครับเจอกันเร็วๆนะโจเซฟนะ โจเซฟเร็วๆนะ อ่ะพี่หวังมีอะไรอยากเจออยากได้แชมป์เข็มขัดเราคืนไหมเส้นนี้
ก็อยากครับ พี่ไม่ได้ไปด้วยไง
ครับวันนั้น
เลือกไปไง
อาจจะเป็นอีกแบบหนึ่ง บรรยากาศนะครับพระจันทร์ฉายได้ ได้ทองจากลูกพี่นะครับผม แล้วไฟหน้าถ้าพระจันทร์ฉายได้แชมป์โลกกลับคืนจากโจเซฟก็จะมอบทองให้ห้าบาท นะครับเฮ้ยแว่นกุยเหม็นมึงว่ะ เหม็น บอกว่า ไอ้ไงโอ้โหย เฮ้ยเล่นที่นี่เดี๋ยวเอาอีกคนนึงครับผมมีรายการนะครับ มีรายการยังมีรายการยังสิบแปดที่ไหนครับ ที่ไหน วันนะเดือนหน้าเดือนหน้า คนไทยกับฝรั่งฝรั่ง กับกับใครพี่ พงศิริ พงศิริค่ายค่ายเรานะ เอาไม่ใช่พีเคอ๋อพงศิริอีกคนหนึ่งเปล่าครับเคยเห็นอยู่ไม่เท่าไหร่ไม่เท่าไหร่สู้ได้ สู้ได้สู้ได้ สู้ได้สู้ได้ สุดยอดครับเสี่ยแขกครับผมสสแว่นแว่นแว่น ไอ้ใครจะอยากว่าน้ำ เขาจะคุยด้วย โอ้คนบางหลายเลยพันคน เสียเยี่ยมใกล้วันแล้วนะครับนี่ ดูร่างกายของเสียคิมหน่อยครับนี่สวัสดีหนึ่งพันห้าร้อยคนนะครับเนี่ย วันฉลองก็คนดูเยอะประจำแล้วล่ะครับผมนะ ครับผมก็บรรยากาศในค่ายมวยพีเค ลูกพี่ก็มอบทองให้พระจันทร์ฉายนะเอาแชมป์ไปไหนแล้วแชมป์โลกกู หายตัวยังไม่เจอเลย ในเวลาแกคุมนักมวยซ้อมนะครับนี่ลูกพี่ เวลาแกคุมก็ต้องคุมแบบนี้ครับเสี่ยแขกตั้งแต่ไหนเท่าไหร่ ตั้งแต่สมัยไหนแล้วครับ บรรยากาศในค่ายมวยพีเคนะครับผมนะ ผม ชกวันไหนน้องชกวันไหน ยี่สิบเนาะ ตอนเช้าไหนตะวันฉายจะมาค่ำๆครับมาค่ำ บรรยากาศก็จะเยอะแยะหมดค่ายพีเค ส่วนนี้ก็ยอดได้คิวนะครับ ยอดได้คิว ยอดได้คิวยอดได้คิว ปวดมวย บักแว่นไม่ใช่พวกบักปากเหม็นพวกนี้ครับ ไอ้แว่นปากโคตรเหม็น อันนี้ก็ยามินนะครับ มีแต่ขี้แอกครับยามิน ครับสวัสดีครับน้อง สวัสดีหนึ่งพันกว่าคนนะครับ นี่ก็ก้าวหน้าจะต่อยวันลุมพินีนะครับผม วันฉลอง ก้าวหน้าหรือจะก้าวหลังนะครับ น้องคนนี้ก็น้องน่ารักของผมเลย น้องเบ้าสวัสดีน้องเบ้า มีรายการหนึ่งน้องเบ้า โจ๊กกี่ไหน อ่าตัดเชือกนี่ มวยรอบมวยรอบ ชนะเข้าจริงแย่มเลยเดี๋ยวพี่ไปเจียร์พี่ไปเจียร์เดี๋ยวนะ ไปไปพี่ไปเจียร์พี่ไปเจียร์นี่ เออกูไม่ไปดีกว่างั้นกูดูทีวีดูทีวีมันดูทีวีครับผม ก็มีรายการแล้วนะครับผม พระจันทร์ฉายไปไหนแล้วเนี่ยพระจันทร์ฉายเนาะได้ทองแล้วไปไหนเนาะลูกพี่มอบทองไปสามบาทผ้าอีกครับสสแว่นก็จะถ่ายลูกโน่นเนี่ยแหละครับ เซคิมต่อยไปไหนยี่สิบสองครับยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองนี่แหละครับรายการวันลุมพินีครับ ไอ้แว่นไอ้ปากเหม็นก็อยู่นั่นนะไอ้ปากเหม็นแม่งปากโคตรเหม็นเลยผมเกือบถีบหน้าเอาเนาะ ปากแม่งที่ฉี่เอาปากคาเนี่ย มันกินข้าวหรือมันกินขี้ครับ นี่ครับเซคิม